เอาละครับเพื่อนก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับนะวันนี้แอดแบงค์จะมาสอนตบวาร์ปไวหลายคนคงเข้าใจว่าเล่น LAN ตบวาร์ปช้าเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ต่อกิลต่อทีมค่อนข้างเยอะนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนว่าข้อเสียของการตบวาร์ปช้าคืออะไร 1 ครับไม่ทันเพื่อน 2 หางแถว 3 ช้าทำให้โดนเชื่อมนะครับจากหัวแถวจากหางแถวไปหัวแถวครับก็สรุปแล้วมีแต่เรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้นนะครับนะการตบวาร์ปเร็วมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับนะคนโยนกล่องก็ไม่ต้องเสียเวลารอด้วยอย่างเช่น ถ้าเราเล่นใน ไฟฟ้านะครับนะเรา ตบช้ากว่าชาวบ้านเขาไอคนโยนกล่องก็ต้องรอ ไม่รอก็โกรธ ตบช้าไม่มีกล่องตาย skill เชื่อมใส่เพื่อน ก็ชิบหายกันหมดอีกเข้าใจความหมายไหมคือแนะนำให้ตบวาร์ปให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ทุกคนคงจะรู้กันอยู่แล้วหรือว่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับการแอดแบงค์ทำไงอยากให้ตบวาร์ปไวนะครับสำหรับวิธีแรกเลย basic นะครับ basic มากๆสำหรับการแบบอยากตบวาร์ปไวอ่ะนะครับแนะนำให้ปรับเอฟเฟกต์เสียงบรรยากาศเสียงเพลงลงจากนั้นกดเปลี่ยนแปลงและกดตกลงนะครับแค่นี้คุณก็จะตบวาร์ปไวขึ้นนิดนึงนะครับไวขึ้นกว่าเดิมแน่นอนใช้ได้กับทุกเซิร์ฟนะครับใช้ได้กับทุกเซิร์ฟแต่วันนี้เราอยู่ในแลนคาเฟ่ EP 3นะจ๊ะ ใช้ได้กับทุกเซิร์ฟอย่างที่บอกนะครับใครเล่นเซิร์ฟไหน EP อะไรก็แล้วแต่ตบวาร์ปช้าสูตรนี้ใช้ได้เสมออีกหนึ่งวิธีการนะครับแอดแบงค์ผม ปรับลงแล้วมันก็ยังช้าอยู่นะครับแนะนำให้ดูคอมของตัวเองนะครับว่าคอมตัวเองเนี่ยมัน ประมวลผลไวไหมแอดแบงค์จะแนะนำแล้วกันนะครับนะ สำหรับใครที่ยังตบช้าอยู่นะแอดแบงค์จะแนะนำแล้วกันให้ลงเกมไว้ใน SSD นะครับนะจำคำนี้ไว้ SSD สำหรับใครที่ยังลงเกมไว้ในนะครับแนะนำให้ย้ายตัวเกมของท่านไปใน SSD ซะนะครับแล้วมันจะประมวลผลไวขึ้นนะครับนะผมเชื่อนะครับนะสำหรับคนเล่นเกมหรือว่าคนที่ไม่รู้อะไรเงี้ยก็ลองไปดูนะครับลองไปหาดูเขาว่า SSD ในคอมเรามันมีหรือเปล่าหรือว่าไม่มีซื้อดีไหมนะครับนะลองดูนะครับได้ผมมั่นใจว่าถ้าเราลดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลงเกมไว้ใน SSD ยังไงก็ต้องตบวาร์ปไวแน่ก่อนนะครับแล้วก็วันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการตบวาร์ปไวในเกมแรนออนไลน์นะครับนะตบวาร์ปช้านะครับมีผลเสียกับทีมและกิลค่อนข้างมากนะครับก็ ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย